ตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาววาววาวเก่งๆ Good job ตัว แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน ตัวอะไร หลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว วาว